นอกจากทุกข่าวต้องดูในวันนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ก็คือตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ พ.พาทินีกันค่ะ สวัสดีค่ะหมอไก่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
สดใสกันเลยนะคะ วันเสาร์แบบนี้หมอไก่ก็จะมาตรวจสอบดวงชะตาให้คุณผู้ชมเป็นประจำทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของราศีที่จะเปลี่ยนดวงซวย ให้กลับกลายมาเป็นดวงรวย
นะคะ
เฮ้ย
อ่า
อ่าในช่วงนี้นะสามราศีเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหจะแบบเหนื่อยหนักนิดนึงนะ
ค่ะ อืม
ครับ
เสียเหงื่อเป็นปี๊บเลยนะแต่ว่าเราจะมีเคล็ดลับวิธีการเปลี่ยนจากดวงที่มันมันร้ายอ่ะให้กลายเป็นดี
โห ให้กลายเป็นดีขึ้น
เออ
อ่าใช่
คือเปลี่ยนจาก หลังมือมาเป็นหน้ามืออะไรประมาณแบบนี้เริ่มเลย
อ่าใช่ เรียกได้ว่าสามราศีนี้แบบต้องแบบทำบุญเยอะๆหน่อย
ครับ
นะคะอ่าราศีแรกเลยนะคะก็คือชาวราศีพฤษภ
อืม พฤษภเหรอคะ
โอ้
ใช่เลยค่ะชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหจะแบบว่ามีความแบบอึดอัดใจอ่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
เอออึดอัดใจ
นั่นน่ะสิอึดอัดใจมาก เดี๋ยวขออนุญาตนะ
ค่ะ
ขยับให้นิดหนึ่ง
อ่านะคะอึดอัด
อืม
เออ
ใจเพราะว่าเหมือนกับว่าดวงชะตาเนี่ยกำลังโดนบีบ
อืม
นะคะเรียกว่าบาปะเคราะห์บีบหน้าบีบหลังนะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยก็เลยอาจจะเกิดอาการแบบว่าเหนื่อยเครียดนะคะแบบว่าเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมันจะไม่ประสบความสำเร็จทันทีนะคือทุกอย่างเนี่ยต้องใช้เวลาหมด
ค่ะ อ๋อ อืมอืม ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ
จะไปหวังอะไรใจร้อนอะไรเนี่ย
ใช่ไหม อย่า
ช้าช้า
ไม่ได้
ใจร้อนสิคุณเป็นคน
ช้าช้า
เอออย่า
ใจเย็นๆ
อย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนแบบคุณชนะนะ
ค่ะ
นั่นดิ
เออนะต้องใจเย็นๆ
ใจเย็น ๆหน่อย
นะในช่วงนี้แบบทำอะไรต้องแบบใช้เวลานิดนึง
จ้ะ
เออ
นะสมมุติว่าหวังกับเรื่องงานเอาไว้สักสามอย่าง
อืม
สามอย่างพอ
ค่ะ
อ่าก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสักประมาณอย่างหนึ่ง
อืม
นะที่เหลือก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะแต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยเออ
อืม ค่ะ
อ๋อ
ต้องใช้เวลาเพราะว่าในช่วงนี้มันแบบอุปสรรคมันเยอะจริงๆ
จริง
อ่าอุปสรรคมันถ่วงแข้งถ่วงขาเราทำให้แบบกว่าจะประสบความสำเร็จมันก็เลยยืดยาวนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ช้าไปหน่อยหนึ่งนะคะแต่ไม่เป็นไรเรามีวิธีการแก้เคล็ด
ค่ะ
อ๋อ เหรอ
อ้าวงั้นวิธีการแก้เคล็ดของราศีพฤษภนี่ควรทำยังไง
อ่า
ทำไงครับ?
อ่าควรจะหาโอกาสไปทำบุญถวายสังฆทาน
อ๋อ
สังฆทานเหรอคะ
อ่าขอแนะนำว่าเป็นสังฆทานของใช้
อืม
ของใช้
อ่าของใช้ก็เป็นพวกสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ยเราก็จัดถังสังฆทานถ้าจะให้ดีมาก
ยังไง?
ควรจะจัดด้วยตัวเอง
ทำด้วยตัวเองนะ
อ่าใช่นะคะเขาเรียกว่าอานิสงส์ผลบุญจะแรงมาก
ก็คือไปจับจ่ายใช้สอยซื้อแล้วก็จัดสังฆทานไปถวายเองเลย
อ่าใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าโอ้โหดวงชะตาของตัวเองช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเจอแบบตกระกำลำบากมาก
ค่อนข้างหนัก
อืม
นะคะให้แถมไปอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ ยังไง
ยังไง?
เป็นพวกไม้ขัดห้องน้ำแปรงขัดห้องน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
นะคะหรือว่าเป็นพวกน้ำยาขัดห้องน้ำ
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดห้องน้ำ
อ่าใช่นะเพราะว่าในทางโหราศาสตร์ค่ะห้องน้ำหมายถึงดาวเสาร์
ค่ะ
อืม
ดาวเสาร์ก็คือโทษทุกข์ก็คือหมายถึงว่าให้เราทำบุญเนี่ยให้ทุกข์มันคลายไปมันหายไป
อ๋อ
แล้วอย่างนี้เราไปทำบุญเหมือนสร้างห้องน้ำหรือล้างห้องน้ำอย่างนี้ช่วยไหมคะ
ใช่ โอ้ถ้าล้างห้องน้ำดีมากเลย
อ๋อ
อ๋อเหรอ
นะแต่ว่าบางคนเขาไม่ไหวไงบางคนเขาอายุ
ค่ะ
เออ
เยอะแล้วแบบไปล้างห้องน้ำเดี๋ยวอาจจะหนักกว่าเดิมปวดหลังกลับมาอีก
เออ ๆ ๆ
ก็สามารถทำสังฆทานแล้วก็แถมพวกอุปกรณ์ล้างห้องน้ำลงไปได้
อ๋อ
อ่าใช่เลยค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการเสริมดวงสำหรับราศีพฤษภนะคะผ่านไปหนึ่งราศีช้าๆแต่ได้พระเล่มงามอดใจกันไว้นิดหนึ่งนะอีกหนึ่งราศีก็คือ
ครับ
ชาวราศีกันค่ะ
ค่ะ
อ่าสำหรับชาวราศีกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่โอ้โหสะบักสะบอมอะนะเรียกว่าเป็นราศีที่เหนื่อยมากเสียเหงื่อไปหลายปี๊บเลยทีเดียวนะคะจริงๆชาวราศีกันเนี่ยไม่ได้แบบว่าเพิ่งเหนื่อยในช่วงนี้
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
จริงๆเหนื่อยมาสักพักหนึ่งแล้วสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะไม่ใช่แบบเพิ่งเหนื่อยในช่วงนี้เรียกว่าเหนื่อยแล้วไม่ค่อยคุ้มอ่ะ
อืม
ครับ
อา
อ่าเพราะว่าเหมือนกับว่าทำงานแบบเต็มที่สุดใจขาดดิ้นแล้วเนี่ยแต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ได้เท่ากับที่เราเนี่ยเหมือนกับต้องการ
คือมันยังไม่ได้ดั่งใจ
อ่าใช่เลยค่ะชีวิตในช่วงนี้มันจะออกแนวแบบนิ่งๆเนิบ
ค่ะ
นิ่ง ๆ
เนิบ
เออ
เรื่อย
เงียบเงียบไม่ค่อยมีอะไรก้าวหน้านะคะแต่ว่าจะบอกข่าวดีไว้อย่างหนึ่ง
อา ยังไง
นะคะตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
อือฮึ
อ่าถ้าสมมติว่าสิ้นเดือนเมื่อไหร่เนี่ยเคราะห์กรรมจะหมดไป
ๆอุ๊ย
เคราะห์กรรมจะหมด
อ่าใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าดวงชะตาจะเปลี่ยนถ้าเข้าเดือนกันยายนเมื่อไหร่เนี่ยดวงชะตาจะดีขึ้นเมื่อนั้นเลย
รออีกนิดเดียวจะกันยาแล้ว
อดทน จิ๋งหนึ่ง
เออ
อีกนิดนึงอีก
อืม
จิ๋งหนึ่ง
ไม่กี่วันสิบวันเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วอย่างนี้ราศีกันมีวิธีการเสริมดวงในช่วงนี้ยังไงคะ
อ่าขอแนะนำให้ชาวราศีกันนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคพวกอุปกรณ์การเรียน
อืม
นะอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์การ
อืม
ค่ะ
ศึกษา
ครับ
นะเช่นพวกสมุดดินสอชุดนักเรียนก็ได้ชุดกีฬาอะไรอย่างเงี้ยให้เด็กด้อยโอกาส
ค่ะ
โอ
อ่า
้ ดีมาก ๆ เลยนะแบบเนี้ย เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับน้อง
ใช่ค่ะ
ๆ เขา
ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะสำหรับราศีกันก็ช่วงนี้ทำบุญด้วยการบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาไปก่อนและ
อืม
ค่ะ
ชีวิตเราอีกแค่สิบกว่าวันเท่านั้นเองชีวิตก็จะดีขึ้นแล้วอดใจกันเอาไว้เป็นกำลังใจให้นะคะส่วนอีกหนึ่งราศีก็คือ
ค่ะ ชาวราศีมังกรค่ะ
มังกร
อ่าสำหรับชาวราศีมังกรนะคะเรียกได้ว่าเป็นราศีที่โอ้โหปัญหาเยอะนะเรียกได้ว่าปัญหาเยอะที่สุดในสิบสองราศี
ฮะ เหรอ?
ค่ะ
คือเจอเจองานงอกอยู่ตลอดเวลา
เออ
นะชาวราศีมังกรนะคะจะนั่งว่างๆได้ไม่กี่วัน
อุ๊ย
สักพักหนึ่งมันจะมีปัญหาเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะแต่พอพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าชาวราศีมังกรจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะ
แล้ว โอ้ อา
ประสบความสำเร็จได้แต่ว่ามันต้องแบบใช้เวลานิดนึง
ใช้เวลานิดหนึ่ง
อ่าใช่นะคะก็คือแบบจะไม่แบบทันทีทันใด
ค่ะ
แต่ก็ต้องคิดไว้แบบนี้นะ บางทีคือถึงแม้ว่างานมันจะเข้ามาเรื่อย ๆ เนี่ย มีอะไรให้หนักใจ แต่มันคือประสบการณ์ที่ดีถูกไหม
อ่าถูกต้องเลยค่ะ
ทำเอาไว้มันเป็นพื้นฐานที่ดี
เฮ้ยวันนี้คุณพูดดี
อ่า
เฮ้ย เป็นไง
ค่ะ
<laughs>
ไม่รู้กินอะไรมาเหมือนกันนะ
<laughs> ดีดีดีใช่ไหมคะหมอไก่
อ่าใช่เลยค่ะนะคะแต่ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยคือต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักด้วยจะ
ค่ะ
อืม
ไปหวังแบบว่าพึ่งพาคนรอบข้างไม่ได้
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ
ครับ
อ่าใช่นะคะคนที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็คือตัวของคุณเองเนี่ยแหละ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแหละสำหรับราศีมังกรถ้าอย่างนั้นบอกวิธีที่ราศีมังกรจะต้องช่วยเหลือตัวเองในการเสริมดวงหน่อยค่ะ
อ่า
<chuckles>
อ่าขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ อ๋อ
นะคะอ่าถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ควรจะเน้นช่วยเหลือคนที่เขาเป็นคนแก่
อืม อืม
นะผู้สูงวัยผู้สูงอายุ
ครับ
เช่นสมมติว่าเวลาเราไปทานข้าวเนี่ยมีคนแก่เข้ามาขายพวงมาลัยเราอาจจะช่วยอุดหนุน
เออ
อุดหนุน
เขาสักพวงนึง
เออ
อะไรเงี้ยก็เป็นการเสริมดวงได้
ก็ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะจริงๆแล้วคือทุกราศีเนี่ยสามารถนำเคล็ดลับในการเสริมดวงแบบนี้ไปปรับใช้กับตัวเองได้หมดถูกไหมคะไม่
ใช่ค่ะ
ครับ
จำเป็นว่าราศีนั้นจะต้องทำแบบนั้นแบบนี้คุณสามารถทำทุกๆอย่างร่วมกันได้ในทุกๆราศีเพื่อเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกสบายใจเสริม
อืม
ค่ะ
สิริมงคลกันไปด้วยนะคะและแน่นอนคุณผู้ชมนอกเหนือจากการตรวจสอบดวงชะตาแบบนี้แล้วนะคะยังมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่ร่วมสนุกกันใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเรานะคะที่เราคัดเลือกมาและผู้โชคดีของเราก็จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ให้หมอไก่แนะนำก่อนค่ะ
อุ๊ย
อ่าวัตถุมงคลนี้โอ้โหใหญ่มากนะคะ
เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนี่อะไรครับเนี่ย
ค่ะ
มาจากสมุทรสาครนะคะวัดท่ากระบือนะคะ
โอ้โฮ
โอ้
หลวงปู่ลุ่ง
หือ
โอ้ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่แบบว่าดังมากในจังหวัดสมุทรสาครถ้า
อะฮะ
ค่ะ
ไปสมุทรสาครเนี่ยพูดถึงหลวงปู่ลุ่งใครๆก็รู้จัก
แล้วแล้วที่ที่มาวางไว้วันนี้คือ
อ่านะก็คือจะมีจี้พระหลวงปู่ลุ่ง
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นผ้ายันผ้า
อุ๊ย
ผ้ายัน
ยันนางกวัก
โอ้โฮ
เนี่ยใหญ่ๆผืนเบ้อเริ่มเทิ่มเนี่ยนี่คือผ้ายันนางกวักนะ
อ่า อ่าใช่เลยค่ะใหญ่มาก
ได้รับไป
เทียบกับจี้พระนี่จี้พระดูเล็กไปเลย
อืม เออ
เออเอาล่ะวันนี้นะคะมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะและผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่ คุณทวีดีเปี่ยมค่ะเกิดวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยแปดปีมะเส็งนะคะอยากทราบเรื่องของโชคลาภสุขภาพแล้วก็งานที่ทำอยู่เขาบอกว่าก็อยากจะลาออกจากงานไปทำการเกษตรดูเหมือน
ครับ เฮ้ย
อืม
กันครับก็เลยอยากถามไอเดีย
เออจะดีไหมจะดีไหม
อ่า นะคะเอาอย่างแรกก่อนเลยนะคะในเรื่องของโชคลาภ
ครับ
บอกได้เลยว่าโชคลาภเนี่ยไม่ค่อยมี
โอ
นะไม่ค่อยมีก็คือทุกอย่างเนี่ยต้องทำมาจากน้ำพักน้ำแรง
้ อืม
ต้องทำเองใช่ก็คือต้องทำเองแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบโชคลาภจากการเสี่ยงดวงก็คือแบบน้อยมากอ่ะนานๆนานๆสักที
อาจจะเหนื่อยหน่อยค่ะ อา ลาภลอยยังไม่มี
คือแทบจะไม่มีเลยว่างั้นเถอะเฮ้ยแต่มองในมุมที่ดีคือได้โชคลาภเอ๊ยไม่หมายถึงว่าได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองมันภูมิใจ
อ่าใช่ไปเน้นเรื่องนั้นไม่ได้ อ่า
ใช
อ่าใช่
่
ถูกไหม
ค่ะแบบนั้นดีกว่านะเป็น
เออ
โอ้คุณพูดดีอีกแล้ว
อ้าวใช่น่ะสิไม่รู้เหมือนกันวันนี้กินอะไรมา
<laughs> แล้วเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงคะ
อ่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องจับตามองกันนิดนึงนะคะในช่วงนี้ถึงช่วงประมาณสิ้นปีเนี่ย
เหรอ
อืม
มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องของพวกหัวใจความ
ค่ะ
โอ้
ดันโรคเกี่ยวกับเลือดหรือว่าอุบัติเหตุอันเนี้ยต้องต้องระวังนิดนึงใ
ต้องระวังเนาะ
แล้วมีวิธีการแก้เคล็ดยังไงไหมหมอไก่แนะนำได้ไหมคะ
ช่ อ่าอาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกเอ่อการช่วยเหลือพวกผู้ป่วยก็ได้ผู้ป่วยยากไร้อนาถาอะไร
อืม
อ๋อ
อย่างงี้ก็ได้ค่ะหรือว่าไปตรวจสุขภาพก็ได้เช่น
ตรวจ
เออ
กัน
สุขภาพบริจาคเลือดอะไรแบบนี้ช่วงนี้ก็เปิดรับอยู่เหมือนกันเนาะคุณผู้
อ่า
ครับ
ชมนะคะนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้วก็มีเรื่องที่ทำงานอยู่เนี่ยงานที่ทำอยู่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าคุณทวีปเนี่ยบอกว่าอยากจะลาออกไปทำการเกษตรดูจะดีไหมหรือควรจะเปลี่ยนแปลงงานช่วงไหนยังไงบ้างคะ
อืมนะคะคือพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยการงานของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะคะแต่ดวงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานควบได้สองงาน
อืม อ๋
หือ
เขาเป็นคนตั้งใจในการทำงานถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าอาจจะน้อยใจที่ทำงาน
อ อื
อ่าอะไร
อ๋อ
ม
ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าจะสมมุติว่าจะพูดในเรื่องของพวกงานเกี่ยวกับการเกษตร
เออ
บอกตรงว่าไม่ค่อยถูกโฉลกกับดวง
อ๋อเหรอ
อ้าว
อ่าถ้าสมมติว่าทำควบกับงานปัจจุบันทำได้แต่ถ้าทำเพียวๆใช่แต่ถ้าถ้าสมมติว่าทำเพียวๆไม่ไม่ดี
ทำเสริมกันไป
แต่จริงๆ
อืม
ใช่
เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนเขาก็ทำอาชีพหลายอาชีพนะคะไม่ได้ทำแค่งานเดียวนะงานประจำแล้วก็ยังหาอาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาคือหมอไก่อยากจะแนะนำว่าควรทำเป็นอาชีพเสริมควบคู่กับงาน
เออ เออ
จะดีกว่า
ประจำไปถูกไหมจะดีกว่าแบบนี้แนะนำคุณ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทวีปแบบนี้ก็แล้วกันยังไงก็ลองนำไอเดียหรือว่าไปปรับประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมของตัวเองก็แล้วกันแต่ว่าวันนี้คุณทวีปเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าหลังจากที่ได้ไปแล้วเนี่ยหมอไก่คะคุณทวีปต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ อืม
อ่าอย่างแรกนะคะให้ตั้งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานนะคะถึงหลวงปู่ลุ่งก่อน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็ตั้งนะโมสามจบแล้วก็
ครับ
อธิษฐานได้เลยนะคะอยากจะขอพรอะไรก็อธิษฐานได้เลยค่ะ
อ๋อแบบนี้นั่นเองนะอ้าว หมอไก่หมอไก่เนี่ยนะวันพรุ่งนี้มีเรื่องราวอะไรจะมานำเสนอเอาแบบขอแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มหน่อยคุณผู้ชมได้
ค่ะ อืม
อ่า
ติดตามกันวันพรุ่งนี้
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงกันนะคะสามราศีที่ดวงเป็นดาวรุ่งเลยในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนนี้
อุ๊ย โค้งสุดท้ายของเดือนนี้สามราศีไหนจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอดใจรอไว้นะคะแต่ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้คุณผู้ชมก็เข้าไปร่วมสนุกกันใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเราเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเจอโพสต์หมอไก่วันไหนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณหมอไก่มากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมอไก่ครับ